หนาวค่ะหนาว หิมะยังไม่ละลาย วันนี้รถไฟไม่วิ่ง รถไฟขบวนแรกไม่วิ่ง เจียวเจียวเจ้าเจียวเจ้าด่ากัน พอไส้ด่ากัน เห็นแต่ลูกตา เห็นแต่ลูกตาค่ะ หนาว หนาวแห้ง อีกเจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีค่ะ รถไฟไม่วิ่งเห็นไหม เนี่ยคิวแรกเนี่ยมันถึงจะ มันขึ้นละ ขึ้นหน้าจอ ตอนแรกไม่มีรถไฟวิ่ง ขบวนแรก อันนี้ขบวนที่สอง เหลือนิ้วไว้ สี่ห้านิ้ว สี่นิ้ว อ่ะรีบมานะคะ ใครจะรีบมาเดี๋ยวไม่ทันนะคะ อีก อีกห้านาที หกนาที หนาว วันนี้ก็ได้หยุดแล้ว ไปทำงานกลับมาก็ได้หยุด หยุดพักสองวัน วันหยุดราชการ เราก็ได้พักด้วย เจอกันใหม่ วันจันทร์ โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็หนาว โทรศัพท์หนาวเย็น คนก็เย็น วันนี้ไม่ได้ใส่ไอ้นั่น ไม่ได้เขาเรียกว่าใส่กันฝน ถ้าใส่กันฝนมันก็ มันก็จะอุ่น มันก็จะอุ่นแน่ วันนี้ไม่ได้ใส่ วันนี้ใส่ชุดทำงาน ถ้าใส่กันฝนมันก็จะอุ่นขึ้นมา คนก็ทยอยมาวันนี้มาละ มาเยอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกคน ผู้หญิงสอง <laughs> มีผู้หญิงสอง มีผู้ชายสี่ห้าคน คนทำงาน คนทำงาน จอดจักรยาน แต่ของเราต้องเอาห้อยไปด้วย เอาติดไปด้วย จอดไปไม่ได้ เพราะว่าราคาแพง ราคาจักรยานข่อยแพง จอดทิ้งกวาดจอดขว้างไม่ได้ ต้องเอาไปไหนเอาไปด้วย ติดตัวไปด้วย พับได้ มันพับได้ เดี๋ยววันนี้จะพับหน่อย เมื่อวาน เมื่อวานนี้ โดนต่อว่า เขาบอกว่าทำไมเธอไม่พับรถ <laughs> ฉันก็บอกว่า คนไม่มี คนไม่มีเลย มีห้าหกคนทั้งขบวน โอ้ย หนาว อยากจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกัน ไปแบบเย็นๆเห็นไหมนะ ขาวๆนะ น้ำแข็งด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ติดตามให้ด้วยนะคะ มาแป๊บเดียวก็หายไปแล้ว หนาวค่ะหนาว หนาวแห้ง เขาจะทันไหมคนนั้นอะ เขาล็อกแล้วล็อกอีก ล็อกหมด ล็อกแล้วล็อกอีก โอ้ย ก็หนาว อีกสองนาทีค่ะ ไฟไหม้หรือเปล่า ทำกัน ผ้ายางกันฝน เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่เราทำเอาเอง มาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้ว ไปอยู่ในถุงก่อนนะแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวรถไฟขึ้น เอารถขึ้นรถไฟก่อน ไปอยู่ในถุงก่อนนะคะ พับแล้วค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน เห็นไหมจักรยานพับได้ หักหัวหักหาง ที่จริงต้องหักคอมันด้วย ทำแค่นี้ก็ เมื่อยอยู่เด้ พับได้ ไปไหนก็ไปด้วยกัน
Doetinchem de Huet. Station Doetinchem de Huet.
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ มีใครดูมั่ง มีใครดูค่อยมั่ง เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานแอบส่อง เราต้องจำเอาไว้ว่า เราต้องหันหัวมันมาทางนี้มันจะได้ทำง่ายๆ หันหัวรถ ถ้าไม่หันหัวรถมา มันก็มาไม่ได้ เราต้องจำ แม่นหยังพ่อใหญ่เลินความ สวัสดี ทำงานคือเก่านั่นล่ะ คนทำงาน มนุษย์เงินเดือน มนุษย์เงินเดือนก็ต้องทำงาน เห็นหิมะบ่เจ้า หิมะตกเมื่อวานน่ะ ตกหนัก หิมะขาวโจนโพน พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้ว จมซื่อๆนี่แหละ เห็นบ่เขาเจ้าทักทายเห็นบ่ ผู้สาว ผู้สาวเฒ่าทักทาย แต่บ่รู้จักหิมะ บ่รู้จักหิมะก็ไปเบิ่งในช่องฟรีซเอาเด้อ เบิ่งในช่องฟรีซเอา ช่องแข็ง แข็งแบบนั้นแหละ เดี๋ยววันนี้มันก็ละลาย เดี๋ยวมื้อนี้หิมะก็ละลายมื้อนี้ อ่ะขอลงก่อนนะคะ มันฮอดไสแล้วบ่นี่ฮอดไสแล้ว ข้อยก็มีแต่นั่งข้อยก็ลืมเบิ่ง จะลงแล้วนะ จะไปแล้วนะ เอาน้ำหวานมาโรย เอาน้ำเก๊กฮวย เอาน้ำลำไยมาโรยกินได้เลย แต่ว่ามันก็จะสกสกปรกอยู่ละมั้ง
Meel. Station. Meel.
อ่ะ วันนี้ถึงไว เดี๋ยวสถานีหน้าก็ได้ลงแล้ว เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เอาน้ำหวานให้ลูบอยมาโรยใส่ เอาน้ำลำไย เอาน้ำเก๊กฮวย กินได้เลย แต่ว่ามันก็จะสกปรกหน่อย เพื่อน เพื่อนร่วมงาน คนที่อยู่ประเทศรัสเซีย ประเทศ ประเทศที่เขาเกิดสงครามน่ะ ประเทศอะไร ยูเครน เขาบอกว่าบ้านเขาน่ะไม่มีไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้าใช้ก็บ่มี ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแก๊ส ไม่มีอะไรใช้สักอย่าง เพราะว่ามันถูกทำลาย มันถูกทำลายเบิด ก็เลยถามเขาว่าใช้หยัง ใช้ฟืน ใช้ฟืนมาหุงต้มหุงข้าว เขาเล่าให้ฟังเมื่อวาน ไม่มีอะไรสักอย่างเขาว่า ถูกทำลายเบิด ใช้ฟืนคือบ้านเฮาเนี่ยแหละ ยังดีเขาบอกยังดีที่มันมีต้นไม้ พอได้ไปหาตัดฟืน ตัดฟืนมา ก่อไฟดังไฟในบ้าน เขาทิ้งบ้านทิ้งช่องมาเลยนะ เขาหนี เขาหนีออกมา เขามาอยู่ประเทศเนี่ย เขาขนกันมาทั้งครอบครัว ปู่ย่าตาทวดขนมาเบิด เอาเดี๋ยวค่อยจะเตรียมตัวแล้วนะ อัสสานีน่าจะลงแล้ว ขอปิดนะคะ เดี๋ยวจะประกอบรถ ประกอบจักรยานไว้ บายบาย ขอลงก่อนนะคะ เตรียมตัวลงสถานีหน้า